ช่วง Better to Know
สถานการณ์การสำลักควันไฟก็จะเกิดในกรณีที่มีไฟไหม้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไล่ตั้งแต่บ้านครัวเรือนทำกับข้าวทำอาหาร แล้วเกิดไฟปะทุขึ้นมา แล้วก็มีไฟไหม้บริเวณห้องครัว ไปจนถึงโรงงานขนาดใหญ่ที่มีวัตถุไวไฟแล้วเกิดไฟไหม้ก็ถ้าเกิดว่ามีผู้ติดอยู่ในบริเวณนั้นและอยู่ใกล้เคียงก็มีโอกาสจะสำลักควันไฟได้ ปกติควันไฟเนี่ยเขาจะมี2แบบนะคะ แบบแรกก็คือถ้าเกิดว่าเขาเป็นควันเฉยๆในที่เปิดเนี่ยมันก็จะมีความร้อนแล้วก็มีเขม่าที่เข้าไปสู่ทางเดินหายใจ แล้วก็มีโอกาสจะทำให้ระคายเคืองแล้วก็บวมได้นะคะ อย่างที่2ก็คือถ้าเกิดว่าควันไฟไหม้เนี่ยมันอยู่ในห้องปิดมันก็จะมีการสะสมของสารแล้วก็มีการเกิดปฏิกิริยาเคมีจนทำให้เกิดสารพิษขึ้นมาชื่อไซยาไนด์ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในห้องปิดหรือแล้วก็โดนควันไฟไหม้เหล่านั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ซึมหมดสติจากสารพิษนั้นได้ค่ะระยะเวลาในการสูดดมควันไฟจริงๆมันบอกค่อนข้างยากเพราะว่ามันขึ้นกับปริมาณของควันไฟที่โดนด้วยเช่นว่าถ้ามันไฟไหม้ปริมาณมากแล้วมีความเข้มข้นของควันเยอะหรือมีความร้อนเยอะแล้วเขาอยู่ใกล้บริเวณนั้นมากเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะโดนเขม่าและความร้อนเข้าไปในทางเดินหายใจได้ง่ายซึ่งถ้าโดนเยอะเนี่ยก็จะมีอาการบวมได้ง่ายซึ่งระยะเวลาในการทางเดินหายใจบวมจนกระทั่งอุดกั้นเนี่ยใช้เวลาเป็นนาทีนะคะ50 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงค่ะสำหรับอาการของคนที่สำลักควันไฟนะคะเริ่มต้นเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าเขาจะไประคายเคืองทางเดินหายใจเพราะฉะนั้นอาการแรกก็จะมีอาการเหมือนคันจมูกมีไอจามต่อมาก็จะเริ่มมีเสียงแหบถ้าเกิดควันไฟหรือความร้อนนั้นมันลงไปลึกกว่าบริเวณทางเดินหายใจส่วนต้นลงไปจนถึงตรงตำแหน่งเส้นเสียงก็จะมีเสียงแหบได้แล้วก็ถ้าเขาลงไปจนถึงตำแหน่งปอดเนี่ยก็มีโอกาสหายใจเร็วขาดอากาศหายใจแล้วก็สุดท้ายทำให้การแลกเปลี่ยนแก๊สผิดปกติในปอดแล้วก็เสียชีวิตได้ค่ะถ้าเกิดว่าโดนควันไฟหรือความร้อนอย่างเดียวเนี่ยเขาจะหมดสติจากอาการขาดอากาศหายใจหรือว่าขาดออกซิเจนนะคะซึ่งใช้เวลาเป็นหลักนาที 5-5 นาทีเป็นต้นไปนะคะกับอย่างที่2ที่เขาหมดสติเนี่ยคือโดนสารพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ของควันไฟนั้นเช่นสารไซยาไนด์ทำให้มีความเป็นกรดในเลือดสูงขึ้นแล้วก็สมองทำงานผิดปกติจนกระทั่งซึมค่ะถ้าเกิดเราเจอเกิดเหตุไฟไหม้แล้วก็ผู้บาดเจ็บวิ่งออกมาแล้วแล้วไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตในเวลารวดเร็วอะค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องระวังอย่างมากบางทีอาการเริ่มต้นที่เขาเป็นเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกว่าเขาจะมีอาการรุนแรงในอนาคตได้เพราะว่าไอตัวทางเดินหายใจที่บวมเนี่ยเรามองไม่เห็นจากภายนอกอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขามีเขม่าในจมูกหรือในปากเนี่ยต้องระวังและสังเกตอาการใกล้ชิดมากๆสำหรับการปฐมพยาบาลผู้ที่สำลักควันไฟนะคะเริ่มตั้งแต่ถ้าเขายังอยู่ในบริเวณที่มีเขม่าวควันหรือมีควันไฟอยู่เนี่ยก็แนะนำให้ใช้ผ้าชุบน้ำปิดปากและจมูกไว้เพื่อไม่ให้ควันไฟหรือว่าความร้อนเนี่ยเข้าไปในทางเดินหายใจได้ง่ายอะค่ะไปจนถึงถ้าเขาออกมาแล้วเนี่ยวิธีการดูแลก็คืออยากให้พยายามให้นั่งให้ตรงเพราะว่าพอมันระคายเคืองทางเดินหายใจเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีพวกสารคัดหลั่งออกมาเยอะแล้วก็อาจจะสำลักได้ง่ายอะค่ะแล้วก็ ถ้าเกิดเขาไม่ได้โดนในปริมาณเยอะมากยังพอหายใจได้โรงพยาบาลอยู่ใกล้ก็พามาได้ค่ะแต่ว่าถ้าคิดว่าโรงพยาบาลอยู่ไกลแล้วเขาดูหายใจลำบากติดขัดมากขึ้นหรือว่ามีไอมีจามปริมาณมากเนี่ยก็แนะนำให้โทร 1669 เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าบนรถพยาบาลเราก็มีหมอแล้วก็มีออกซิเจนในการช่วยเหลือดูแลตั้งแต่ที่รถพยาบาลก่อนถึงโรงพยาบาลค่ะถ้าเราโทร 1669 ไปถึงเนี่ยส่วนใหญ่ทางศูนย์ที่เอารถออกมาเขาจะให้รถที่มีคนที่มีศักยภาพค่อนข้างสูงเช่นเป็นนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์เป็นพยาบาลชำนาญการหรือว่าเป็นหมอค่ะซึ่งทั้ง3คนนี้สามารถให้การดูแลทางเดินหายใจได้นะคะเบื้องต้นเนี่ยเขาคงประเมินก่อนว่ามีเขม่าวควันหรือว่ามีการบวมหรือมีสารคัดหลั่งในทางเดินหายใจเยอะมากน้อยแค่ไหนค่ะถ้าเกิดว่ามีปริมาณเยอะมากเขาจะใช้วิธีการดูดเสมหะหรือว่าดูดพวกสารคัดหลั่งเหล่านั้นออกไปก่อนหลังจากนั้นอาจจะช่วยวิธีการให้ความชุ่มชื้นด้วยการพ่นยาหรือพ่นน้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อขยายหลอดลมขยายทางเดินหายใจถ้าเกิดว่าทำแล้วยังหายใจเร็วออกซิเจนในเลือดต่ำอาจจะจำเป็นต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือว่าให้ออกซิเจนให้มากขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่จะช่วยในการหายใจก่อนถึงโรงพยาบาลค่ะการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับผู้ที่สำลักควันนะคะสำคัญมากเลยเพราะว่าเป็นคนแรกที่ไปเจอคนป่วยเพราะฉะนั้นการให้การดูแลเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีควันเขม่าเข้าไปน้อยมีควันไฟหรือความร้อนเข้าไปน้อยโอกาสที่ทางเดินหายใจจะบวมหรือมีสารคัดหลั่งหรือระคายเคืองก็น้อยลงไปด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็แนะนำว่าสมมติเราโดนเองหรือว่ามีคนที่เราเจอโดนเนี่ยก็จำเป็นต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ถูกต้องเพื่อให้เขาไม่เกิดอาการรุนแรงในอนาคต
ช่วง Better to Know.